สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Movie BB Lover นะคะ วันนี้ บี บี จะมาแนะนำหนังเรื่อง Harry Potter ภาค เจ็ดจุดหนึ่ง ตอนกับเครื่องรางยมทูต เข้าฉายเมื่อปี สองพันสิบ เป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มที่ชื่อว่า Harry Potter หลังจากที่แฮร์รี่ตัดสินใจไม่กลับไปเรียนที่ฮอกวอตส์ในปีสุดท้าย และออกตามล่าหาฮอร์ครักซ์เพื่อกำจัดลอร์ดโวลเดอมอร์ เฮอร์ไมโอนี่ตัดสินใจลบความทรงจำพ่อกับแม่ของเธอที่เกี่ยวกับตัวเธอ แล้วส่งไปอยู่ต่างประเทศเพื่อความปลอดภัย ส่วนรอนยังคงอยู่กับครอบครัว แต่ก็เตรียมตัวที่จะออกเดินทางกับแฮร์รี่ ส่วนแฮร์รี่ในวันครบรอบวันเกิดของเขา เหล่าภาคีนกฟีนิกซ์เดินทางมาหาเขาที่ซอยพรีเวตเพื่อพาไปยังบ้านโพรงกระต่าย โดยที่เหล่าภาคีนกฟีนิกซ์ดื่มน้ำยาสับปะรดแล้วเปลี่ยนเป็นแฮร์รี่เจ็ดคน เพื่อหลอกล่อลอร์ดโวลเดอมอร์ที่จ้องจะทำร้ายแฮร์รี่ และในการเดินทางครั้งนี้ก็เกิดการสูญเสีย ซึ่งแฮร์รี่สูญเสียเฮดวิกนกฮูกที่เขารัก และศาสตราจารย์มูดดี้ที่เสียชีวิตลง หลังจากที่แฮร์รี่มาอยู่ที่บ้านโพรงกระต่าย รัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์ก็มาหาเขา เพื่อมอบของตามพินัยกรรมของศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์มอบดีลูมิเนเตอร์ซึ่งเป็นสิ่งประดิษฐ์ของอาจารย์ให้แก่รอน มอบนิทานบีเดิลยอดกวีให้แก่เฮอร์ไมโอนี่ และยกลูกสนิชลูกแรกกับดาบกริฟฟินดอร์ให้กับแฮร์รี่ แต่ดาบไม่ใช่ของของดัมเบิลดอร์จึงไม่สามารถยกให้ใครตามใจชอบได้ แฮร์รี่จึงไม่ได้ครอบครองดาบ ได้เพียงลูกสนิชเท่านั้น และในระหว่างที่แฮร์รี่อยู่ที่บ้านโพรงกระต่าย บิล พี่ชายของรอนก็จัดงานแต่งงานกับเฟอร์เดลกู แฮร์รี่อยู่ร่วมงานเลี้ยงจนกระทั่งพวกผู้เสพความตายบุกมา และในตอนนี้เองที่แฮร์รี่ รอน และเฮอร์ไมโอนี่หนีไป และไม่คิดหวนกลับคืนสู่บ้านโพรงกระต่าย เพื่อความปลอดภัยของทุกคนที่เกี่ยวข้องกับพวกเขา พวกเขาจึงหนีไปอยู่ที่กิมโมสเพลส บ้านของซีเรียสแบล็กที่แฮร์รี่ได้รับมาเป็นมรดก และทั้งสามก็เริ่มตามหาเบาะแสของฮอร์ครักซ์อย่างจริงๆจังๆ จนได้รู้ว่าฮอร์ครักซ์ชิ้นหนึ่งอยู่กับโดโลเรส อัมบริดจ์ พวกเขาจึงใช้น้ำยาสับปะรดปลอมตัวเป็นคนในกระทรวงและแฝงเข้าไปในกระทรวงเวทมนต์ และสามารถชิงฮอร์ครักซ์มาจากอัมบริดจ์ได้สำเร็จ แต่ว่าการหายตัวหนีในครั้งนี้ทำให้รอนเกิดอาการครางครึ่ง แล้วทำให้เขาบาดเจ็บ และเป็นชนวนให้แฮร์รี่กับรอนต้องทะเลาะกันในภายหลัง เมื่อรอนถูกฮอร์ครักซ์ที่ทั้งสามไปชิงมาครอบงำ และทำให้เขาหงุดหงิดอยู่ตลอดเวลา แล้วรอนก็หนีเพื่อนทั้งสองไป แฮร์รี่กับเฮอร์ไมโอนี่จึงเริ่มต้นเดินทางกันต่อเพื่อตามหาฮอร์ครักซ์กันต่อไปเพียงสองคน และทั้งสองจะไปที่ใด แล้วจะเจอฮอร์ครักซ์ชิ้นต่อไปและหาทางทำลายมันได้หรือไม่ สามารถไปรับชมได้ในเรื่องค่ะ ใครที่สนใจบีบีจะแนบลิงก์ตัวอย่างหนังเอาไว้ใต้คลิปนะคะ สามารถเข้าไปดูตัวอย่างหนังกันได้ สำหรับหนังเรื่องนี้ในภาคนี้นะคะ บี บี ให้สิบเต็มสิบเหมือนเดิมค่ะ เพราะเป็นการผจญภัยของแฮร์รี่ รอน และเฮอร์ไมโอนี่อย่างจริงๆจังๆ เราจะได้เห็นทั้งสามอยู่ข้างนอก ไม่ได้อยู่ในโรงเรียนอีกต่อไปแล้ว และเราจะได้เห็นฮอกวอตส์ที่เปลี่ยนไปอีก ฮอกวอตส์ในปีนี้ศาสตราจารย์สเนปขึ้นเป็นอาจารย์ใหญ่ และฮอกวอตส์ก็อยู่ยากขึ้นกว่าแต่ก่อน โดยเฉพาะกลุ่มเพื่อนและกลุ่มที่จงรักภักดีต่อแฮร์รี่ ที่มักจะถูกกลั่นแกล้ง ในภาคนี้เราจะได้เสียน้ำตากับการสูญเสียตัวละครสำคัญอีกตัวหนึ่งด้วย ที่เชื่อว่าเป็นตัวละครที่ทุกคนรักมาก ถือว่าเรียกน้ำตาได้มากเลยทีเดียว น้องๆรุ่นใหม่ที่ยังไม่เคยดูสามารถไปหาดูได้ค่ะ และถ้าดูแล้วรู้สึกชอบเหมือนกันก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ วันนี้บีบีขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย